ถ่ายไปเรื่อย By ย่าเล็ก
สวัสดีค่ะ
ครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่ รายการถ่ายไปเรื่อย by ย่าเล็กนะคะ
ไปย่าหนูด้วยครับ
วันนี้ก็จะพบกับย่าเล็กกับ
กับน้องแม็
วันนี้เราจะทำอะไรกันคะ
ทำปลาโคน
ทำป๊อปคอร์น อันนี้หลานอยากกินป๊อปคอร์นนะคะ ความจริงไม่ซื้อก็ได้ แต่เราก็อยากมาทำมาทำเอง วันนี้ใช้งบน้อยมากเลยอะ่ะ ก็ซื้อซื้อข้าวโพดไป หกสิบหนึ่งกิโล แล้วก็ซื้อเนยอีก สี่สิบบาทนะคะ
อืม
เกลือที่บ้านมีแล้ว นี่นะคะ อันนี้ข้าวโพดก็ ไปซื้อมาแล้วก็แบ่งแบ่งมาจากครึ่งกิโลเราก็แบ่งมาครึ่งถุง ก็ประมาณสองสองขีดครึ่ง
ย่าไอ้กินล้อมัน
แล้วก็เนย แล้วก็มีเกลือนะ เนี่ยเครื่องปรุงมันก็จะมีแค่นี้แหละ วันนี้ทำเป็นครั้งแรกก็ไม่รู้จะออกมาเป็นยังไงนะคะ มาเริ่มกันเลย เสียงลมจะแรงนิดนึงนะคะ เริ่มจากใส่เนยลงไปก่อนนะคะ ใส่เนยลงไป ชอบมากชอบน้อยแล้วก็ ใส่ลงไปเลย นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะลองทำนิดเดียวก่อนนะ เพราะว่าเพิ่งทำครั้งแรก
เปิดแก๊สยัง
ต้องเปิดทีหลังค่ะ
ให้เปิดก่อนไม่ใช่เหรอ
นี่นะคะ เดี๋ยวดู เปิดไฟอ่อนๆก่อนนะ
จิ้มจิ้มหน่อย ไป
แล้วก็คนคนให้ให้เนยละลาย
คน เป็นอะไร
อันนี้เพิ่งทำครั้งแรก เดี๋ยว จะสำเร็จไหมดูก่อน
ปรับเลยไหม หื
นะคะ พอเนยละลายสักแป๊บหนึ่งก็ แบ่งข้าวโพด น้องแม็กจับไว้ลูก จับ อย่าโดนหม้อนะ
ไม่ต้องรอให้เนยละลายหมดก่อนเหรอ
ไม่ต้องใส่ไปไปเลย เดี๋ยวเราก็จะแบ่งใส่ไปนะคะ เอาใส่ไปแค่นี้ก่อนละกันเนาะ เพราะว่าครั้งแรกไม่รู้จะออกมายังไงก็ไม่รู้อะนี่ นี่แล้วก็คน
เดี๋ยวมันจะปุ้งปุ้งเนาะเดี๋ยวมันระเบิดเลย
ยังครับยังครับ
ระเบิดยัง อุ้ย ต้องมันเห็นอะไรมาเยอะ
อืม
ใช่ไหม ไปไอ้โน กุ้งยัง
เสียงลมมันจะเข้าไปในคลิปหน่อยนึงนะ
ยัง
เพราะว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้จะต้องไปซื้อใหม่ละ ซื้อมาแล้วมันใช้ไม่ได้
มันหน้าจอไง
นี่นะตอนนี้ เริ่มละเริ่มร้อนทีนี้เราก็นี่ เดี๋ยวจะรอ รอให้ข้าวโพดระเบิดแล้วเดี๋ยวเราจะไป
มันต้องปิดฝา
มันต้องปิดฝา อย่าต้องมันติดฝา
เอ๊ะทำไมมันไม่ทำไมมันไม่ระเบิดเนี่ยเดี๋ยวเราเราปิดฝานะคะ
เปิดระเบิดไหม กุ้งยัง
ตอนนี้นะข้าวโพดก็ยังไม่ระเบิดเลยอะ ไม่รู้จะสำเร็จหรือเปล่านะ
ไม่
ตอนนี้ก็เริ่มแตกออกมาแล้วนะคะ
แต่
อ้าวว้าว
โอ้
พอแตกมาเดี๋ยวพอมันแตกไปเรื่อยๆเดี๋ยวพอมันเริ่มงวดแล้วเราก็คนๆเขย่าเขย่า
เดี๋ยวค่อยใจใหม่ ดูสิอุ้ย เกือบตะเด็นอ่ะโอ้โห
โอ้แต่เสียงค่อยๆแตกมาเรื่อยๆแล้วจ้า
เอาเลย
นี่นะคะพอพอมันแตกๆแล้วก็เขย่า เขย่าหมุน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 อย่างเงี้ย
เออโอ๊ย
แม่ไม่ได้
ไฟเข้ามา
โอ้
อุ้ย อุ้ย
อุ๊ย ตรงนี้เราก็ได้นะคะ ป๊อปคอร์นร้อนๆจ้า มันรู้สึกก้นๆมันจะไหม้นะตอนนี้เราขโมยพอ อันนี้เราเรายังกะไม่ถูก แล้วก็โรยเกลือนะคะ
อืม
จะเอาเค็มมาน้อยแล้วแต่อันนี้ก็พอพอให้เค็มปลาแรมปลาแรมพอ
อืม
ถ้าใครจะกินเป็นรสหวานก็ใส่น้ำตาลใส่น้ำตาลเอามาแล้วก็คน
อืม
คนให้เข้ากันก็ได้แล้วนะจ๊ะ
หนูจะคนเองอ่ะ
ป๊อปคอร์นเค็มๆมันๆ
หนูจะคนเอง
เดี๋ยวทำใหม่อีกหม้อนึงลูกอันนี้มันเป็นรสเค็มหนูเอารสหวานไหมอะ
เนี่ย เอาอ่ะ
เป็นนั้นว่าสำเร็จนะคะ
มันเกมอ่ะเนี่ย
แต่หม้อที่เหลือ ดำจะดำ
ดำ
นะคะคือว่าเราเอาตรงที่ไม่ไหม้เอาใส่ไว้ไอ้ตรงที่ไหม้เดี๋ยวเราจะไปทิ้ง
เราจะ
ถ้าถ้าเราทำสำเร็จแสดงว่าตรงก้นๆมันจะไม่ต้องไหม้แต่อันนี้มันไหม้แสดงว่าไม่สำเร็จสำเร็จครึ่งเดียวโอเคเดี๋ยวทำแก้ตัวใหม่นะคะ
ไม่กว่าเดิมอีกอะ
เห็นความไหม้แล้วค่ะ อันนี้หนักกว่าเดิมอีกพอกันที เดี๋ยวพรุ่งนี้เริ่มใหม่ พอแล้วไหม
อืม
มันเหม็นไหม้ ไม่นานว่าอันนี้ หม้อที่สามแล้ว ก็ยังไม่สำเร็จเต็มร้อยทั้งสามหม้อนะคะ ไม่ ไม่ตูด ไม่ตูดเหมือนเดิม อันนี้ใช้ไม่ได้นะจ๊ะ ก็ทำครั้งแรกได้แค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วเนาะ นี่ เอาไว้ไปนั่งกิน เวลาดูทีวีเพลินๆโรยเกลือไหมโรยเกลือหน่อยไหมหรือไม่ต้องหรือจะโรยคาราเมล
ค่อยก็ได้
อันนี้เราจะไว้โรยคาราเมลนะคะ เพราะว่าไอ้กะละมังแรกอ่ะ อันนี้สองโรยเกลือ โรยเกลือไปละ
กินให้ดูหน่อยได้ไหม
อืม ก็โอเคอยู่นะ อืม ใช้ได้ใช้ได้ เดี๋ยววันหลังทำใหม่ อันนี้ครั้งแรกได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคละ ก็ ชอบคลิปนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เข้ามาคอมเมนต์คุยกันได้นะคะ สวัสดีค่ะ